สวัสดีครับทุกคน เฒ่าเสื้อเขียวอีกแล้ว <laughs> เสื้อเขียว มื้อนั้นก็เสื้อเขียว รถไถมาติดหม่องเก่าอีกวันนี้ พู้น คันหนึ่งเงี่ยงแข้งๆอยู่นั่น คันนี้ก็เงี่ยงแข้งๆติดนำกันทั้งสองคัน <laughs> หม่องเก่าอีกแล้ว สิได้ใช้รถเกี่ยวอีกแล้วบาดนี้ โอ้ย
แม่นยังว่า
จั่งแม่นน้อ
บ้านเว้าก็พอมันก็เว้าได้ก็ว่าอ้ามึงบ่ต้องไปอันนี้เด้อไปปันแต่ทางกลางๆมันทางยังสั่นว่า มันก็ว่าว่าแต่มันสิบ่ติดมันก็ว่าเนาะ
ปลดอัน บักปั่นออก โอ้ย
มันปลดบ่ได้มัน มันดูดดิน มันดึงไว้
ไปใส่จดน้ำมันอิหยังย้อยลงไปพู้น น้ำมันหม้องเพลาหน้าเยิ้มไปพู้นแหม
แตกแล้วสิ้น
เป็น ซีลแตกอีกติหนิ โอ้ย ตาย
ทายก็ต้องทายทั้งคู่ก็ทายข้างเดียวมันบ่บ่อยู่
นี่คันหนึ่ง นี่อีกคันหนึ่งเพิ่นสิมาช่วยเขาเพิ่นก็แล่นมาลืมๆเลยๆ มันสิอยู่ โอ้ย มันบ่เป็นตาขึ้นดอกเอ้ยนงเอ้ย ข้าวก็บ่เป็นตาขึ้นเอาโพด อิหยัง ติดลมเจ้าก็บืนคือกัน
รถผ่านมันสิขึ้นบ่
บ่ขึ้นคือเก่า
แม่นบ่
แม่น พู้นมันคาอยู่ท้องมันพู้น ปลดได้ก็บ่ขึ้นเดะ
ล้อมันเอียงมันเอียงมันก็เลยไปบ่ได้ซื่อ
ท้องมันค้ำ โตอันนั้นมันก็อันนี้อีก บ่ขึ้นดอก เฮ็ดจั่งใดก็บ่ขึ้น
แม่นบ่
แม่น ลองเบิ่งติคันบ่เชื่อ คันบ่จมลงอีกแรงกว่าเก่า ดีบ่ดีเจ้าสิได้ไปขี่แมคโครเจ้ามา <laughs> ยกรถอันนี้ อีหลี เชื่อข้อยนี่ บักอามมันไปเอารถเกี่ยวบ่ โอ้ยน้อ ตายตาย
บ่เป็นตาติดบ่แม่นก็ติดเนาะ
มันบอกบ่ได้แหล้วน้อ นั่นแนวน้ำมันแช่อยู่จนบ่แม่นน้อยน้อยมื้อ
มันบ่ติดจังไดข่อยบอกว่าพูดตั้งแต่เจ้าอยู่พูดว่าอย่ามาอย่ามาไอ้โบกยกมือไว้ก็บ่อยู่
ข้อยเห็นปลาหญ้าเขียวๆคือสิมาได้อยู่
โอ้ย
เออ
นี่แหละคนฝืน
ปลา
บ่เชื่อคนมีประสบการณ์เฮ็ดจั่งใด โอ้ย
เราห้องอยู่ว่าอย่ามาอย่ามาลูกนี่เราว่าเราบ่ได้แนมเราว่า
แนมอยู่บ่เห็น
โอ้ย เอา
ก็เลยดินแล้วมึงล้อมันเป๊ะหลังเป๊ะหลังยังดันมาอยู่มันก็เลี้ยวบ่ไหนคือว่า
ลองเบิ่ง บ่ได้ดอกอะ รอแต่นั่นน่ะ
เออ
มื้อนี้สิได้กินข้าวป่าอีกได้นี่รถติดสองคันถ้าเบิ่งเด้อ สิได้นอนกินข้าวป่าเด้นี่ยังดีนะฝนมันบ่อันนี้ ตกลงมายากอีกล่ะฝนก็ได้ เอ้า
รถไถหน่อยไผละมีตอก
รถไถน้อยไผมี
<laughs> เดี๋ยวมาอีกบ่
เออบ่เอามาไถอีกนะ
ของไอ้เรื่องแหล้ว
เออ
บ่รับ
โอ้ย
เพียงคือวันของหัน
โอ้มันบ่ห่างแล้ว
มันสิเกิดบ่ล่ะปั่นลงมันก็สิเกิดบ่ล่ะมันเปียกปานนี้ โอ้ย เพื่อรถเกี่ยวสิแล่นมาฮอด
ทำซุ่ม
เทรลเลอร์ลากก็บ่มี เท่านี้มาก็บ่ได้หยังแล่นมาตกโลมเอาซื่อๆนี่
อืม
อื้อ <laughs> โอ้ย
โอ้
ยังละเว้ย
ครับผมคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ล่ะครับ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
เดี๋ยวนี้เขาอยู่บ้านหอยนี่รถตกบ้านหอยนี่รถสีลมนี่สองคัน
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ